มาสร้างปรากฏการณ์ The Expert ปลุกฝัน
เพื่อฝันบั้นปลายของตนเอง คุณส้มคนต้นฝันจึงเดินทางมาปรึกษากับ The Expert ถึงการวางแผนการออมเงินของเธอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งค่ะ
อาขอบคุณค่ะ
จันทิมาค่ะ เรียกสั้นๆว่าจันก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะส้มนะคะ
ค่ะ วันนี้คุณส้มมาทำธุรกรรมด้านไหนคะ
ส้มอยากจะมาปรึกษาเรื่องการวางแผนการเงินหลังเกษียณนะคะ
สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องมีการเก็บเงินไว้สำหรับยามเกษียณอันดับแรกนะคะ
อืม
ค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นเนี่ยหลังเกษียณเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่ายในปัจจุบันค่ะปัจจุบันคุณส้มอายุเท่าไหร่คะ
อืม สามสิบเจ็ดค่ะ
วางแผนที่จะเกษียณตอนอายุที่เท่าไหร่คะ
ห้าสิบห้าค่ะ
ห้าสิบห้า นะคะ แล้วเงินที่ต้องการจะใช้หลังเกษียณเนี่ยเดือนละเท่าไหร่
เอออยากใช้สักเดือนประมาณสามหมื่นนะคะ
สามหมื่น นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยวางแผนว่าจะใช้เงินหลังจากอายุ ห้าสิบห้า ไปประมาณถึงอายุเท่าไหร่คะ
แปดสิบค่ะ
แล้วปัจจุบันคุณส้มมีรายได้อยู่ที่เท่าไหร่คะ
สองหมื่นสามค่ะ
มีรายได้เสริมอื่นๆเพิ่มมาบ้างไหมคะ
อ๋อมีค่ะมีค่ะเอ่อประมาณ
อยู่ที่เท่าไหร่คะ
เดือนละหมื่นห้าค่ะ
อันนี้จะเป็นรายได้ที่แบบว่าเราได้แบบคงที่ไหมคะ หรือว่า
คงที่แน่นอนทุกเดือนค่ะ
อ๋อเหรอคะ โอ้ดีจังเลยค่ะ
<laughs>
The Expert นำข้อมูลที่ได้รับจากคุณส้มมาคำนวณหายอดเงินที่คุณส้มต้องเตรียมตัวออม ผลปรากฏว่ายอดเงินที่ต้องออมต่อเดือนออกมาสูงมาก ซึ่งเกินความสามารถของคุณส้ม The Expert จึงแนะนำให้ยืดเวลาการเกษียณจากอายุ ห้าสิบห้า ปีเป็น หกสิบ ปี และลดยอดเงินที่ต้องการจะใช้หลังเกษียณลงจากเดือนละ สามหมื่น บาท เหลือ สองหมื่น บาท เป็นระยะเวลาทั้งหมด ยี่สิบ ปี ยอดเงินรวมทั้งหมดเท่ากับ สี่ล้านแปดแสน บาท เมื่อ The Expert นำข้อมูลใหม่มาเข้าโปรแกรมคำนวณ จึงสรุปออกมาว่า คุณส้มต้องหารายได้ให้ได้เดือนละ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท โดยจะต้องออมเงินเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท และนำเงินออมไปลงทุนให้ได้ผลตอบแทนเฉลี่ยอย่างน้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งเธอก็คิดว่าน่าจะพอสู้ไหว
จันก็ขออวยพรให้คุณส้มประสบความสำเร็จนะคะ เกี่ยวกับฝันนี้
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะคุณใจวันนี้รบกวนมากเลยนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ ยินดีค่ะ
ค่ะ พี่เป็ดคะนี่เป็นงานที่พี่เป็ดให้ส้มลองไปขึ้นดูจากที่ลูกค้าเลือกอะค่ะตัว
อ๋อจากแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่จากแบบนี้ส้มจะเล่นเป็น two piece แล้วก็ให้น้องที่เย็บอะเขาขึ้นตัวอย่างจริงมาเลยส้มลอง fitting ดูแล้วโอเคอะค่ะไม่หนักลงน้ำได้
พี่ว่าสวยมากเลยอะแอมดูดิ
ใช่พี่
เออ
ส้มมันแบบว่าสไตล์นี้มันถนัดอยู่แล้วไงเออ
ฝีมือฝีมือ มันทำตัวเดียวอะโอเคมันก็สวยแล้วถ้าเกิดทำทั้งล็อตส้มส้มจะทำยังไงอะ
ค่ะ เดี๋ยวไงส้มขอรับไปทำได้ไหมคะพี่เป็ดล็อตนี้
ไหวปะ
ไหวค่ะ
ถ้าถ้าส้มเอาไปทำเอง
<laughs> ค่ะ
ส้มต้องเอาไปทำนอกเวลานะ
ค่ะพี่เป็ด
จะเก็บเงินไปไหนเนี่ยเยอะแยะมากมายขยันจังเลย
<laughs> พอดีกำลังวางแผนเกี่ยวกับการออมเงินอยู่ค่ะพี่เป็ดก็เลยอยากรับงานพิเศษเยอะๆไหวค่ะไหว
ไหวไหมอะ
หลังจากหัวหน้างานอนุมัติให้คนต้นฝันรับหน้าที่ทำเครื่องประดับเธอก็ออกหาวัสดุที่จะมาทำชิ้นงานส่งอย่างขมักเขม้นโดยอาศัยความช่วยเหลือจากพี่สาวให้มาเป็นลูกมือเพื่อทำงานให้เสร็จทันกำหนดซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะทำให้รายได้เสริมของเธองอกเงยขึ้นมา ไม่เพียงเท่านี้คนต้นฝันยังมองหาโอกาสใหม่อยู่ตลอดเวลาเพื่อหารายได้เพิ่มจากทุกทางที่เธอจะกัดฟันหาได้
คนต้นฝันของเรานะครับหลังจากไปปรึกษา The Expert ก็ได้ข้อมูลมาอย่างคร่าวๆว่าถ้าหากว่าเธอต้องการใช้เงินเท่านี้หลังจากเกษียณไปแล้วเธอต้องหาเงินณปัจจุบันเท่าไหร่ครับผมแต่ว่าผมดูแล้วงงครับคิดยังไงครับคุณทวีครับ
จริงๆแล้วมันใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยนะครับเพราะว่าเอ่อถ้าเราคำนวณด้วยสมองเนี่ยมันมันจะยุ่งยากเกินไป
ครับผม ครับครับ
ถ้าใครมีคอมพิวเตอร์เข้าไปที่เว็บไซต์ของเราดีกว่านะเว็บไซต์นะฮะ
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท อาสค์ k-bank ดอท คอม
อืม
แล้วก็ slash kexpert
ครับ
มันจะมีโปรแกรมนี้ช่วยเราคำนวณอยู่
อืมแล้วคนทั่วไปที่คุณทวีเคยเจอเนี่ยเขาทำอย่างนี้กันจริงๆไหมเพราะผมยังไม่เคยเห็นคนอายุประมาณผมนะที่มานั่งคิดเลยว่าแบบในอนาคตฉันจะใช้เท่านี้ฉันต้องหาเท่านี้
เอ่อมีมีคนอยู่สองประเภทคนหนึ่งที่ไม่ทำคือรวย
ครับ
รวยล้นเหลือ มีเป็นสิบสิบล้าน มีเป็นร้อยร้อยล้าน
ยังไงก็มีตังค์ใช้
ยังไงก็มีตังค์ใช้ แต่ก็มีหลาย
อืม
ๆ คนที่เป็นมนุษย์เงินเดือน ที่เป็นข้าราชการประจำ
ครับผม
หรือที่เป็นฟรีแลนซ์ก็ตามนะฮะที่ไม่ได้คิดเรื่องพวกนี้เลย
ครับ
จนกระทั่งถึงวันที่เราไม่มีงาน ถึงจุดๆนั้นมาถึงถึงตระหนักขึ้นได้ว่าเฮ้ยเราไม่มีเงินเก็บ เงินชดเชยที่นายจ้างให้เราตอนที่เราออกเนี่ย
ครับ
มันอยู่ไม่ได้
เริ่มเสียวขึ้นมานิดๆแล้วนะฮะ <laughs> แล้วถ้าดูคุณส้มตอนนี้คิดว่าพวกเขามีโอกาสมากขนาดไหนครับ
คือด้วยด้วยวัยอายุ สามสิบเจ็ด ผมเชื่อว่ายังอยู่ในวิสัยที่จะที่จะทำอะไรอีกเยอะนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณล้มเหลว
ครับ
คุณยังมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนวิถีชีวิตลดค่าใช้จ่าย หรือว่าหางานที่เหมาะกับคุณให้ให้ได้รายได้สูงขึ้น หรือหารายได้เสริมเข้ามาช่วยก็ยังมีโอกาสมากกว่า
เอ่อตอนนี้เราชักจะเครียดเกินไปแล้วนะครับผมเราต้องหาอะไรมาดับเครียดครับซึ่งหลังจากที่คุณส้มได้ไปพบกับ The Expert ของเรานะครับ The Experience คนนี้นะครับเหมาะสมกับการคลายเครียดของรายการเรามากๆครับผมไปดูกันเลยว่าเธอคือใครครับ
คนต้นฝันยังขาดคำแนะนำจากผู้มีประสบการณ์ตรงซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง เช้าวันนี้เธอจึงมาพบกับคุณท็อปดารณีนุชโพธิปิติ สุภาพสตรีมากความสามารถอีกท่านหนึ่งในฐานะ The Experience ที่ได้มีการวางแผนไว้รองรับชีวิตบั้นปลายของตัวเองไว้เรียบร้อยแล้ว
พี่ว่าหนูเป็นคนมีวิสัยทัศน์นะที่แบบว่าคิดว่าจะดูแลตัวเองตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนี้ดูแลเรื่องวัยเกษียณน่ะแล้ววางภาพหรือว่าวางแผนอะไรไว้บ้าง
<laughs> ขอบคุณค่ะ ค่ะ ส้มอยากมีอะไรที่ทำเป็นของตัวเอง เพราะว่าส้มอยากที่จะแบบดูแลตัวเองไปในภายภาคหน้าที่เราแก่แล้ว ซึ่งซึ่งตอนนี้เราก็ต้องดูแลพ่อแม่อยู่ด้วยใช่ไหมอะคะ
อืม
เพื่อที่แบบว่า ไม่ต้องพึ่งใครแล้วก็ไม่ลำบากในภายภาคหน้าพี่ท็อป
อันนี้เป็นภาพกว้างนะเดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างให้ฟังพี่จะเล่าให้ฟังพี่มีเพื่อนเขาเป็นคนที่มีมีความคิดคล้ายๆกับส้มอะค่ะ
อ่าฮะ ค่ะ
คือเขาจะวางแผนเรื่องของการเกษียณ
อืม
เขามองอย่างนี้ เขามองว่าตอนนี้เขาทำงานประจำก็จริงใช่ไหมคะเสร็จแล้วเขาคิดว่าตอนเกษียณเนี่ยเขาวางแผนจะไปใช้ชีวิตต่างจังหวัดคือหนึ่งมีแผนว่าเออจะมีบ้านเนี่ยเขามองไว้ว่าจะมีถึงสองหลัง
ค่ะ อื
เหมือนโลภเนาะแต่เดี๋ยวฟังดูหลังแรกเขาเนี่ยจะเป็นบ้านสองชั้นใช่ไหมคะและหลังที่สองเป็นบ้านชั้นเดียว
ม ใช่ ค่ะ ค่ะ
อ่าเขาคิดว่าถ้าเกิดเขามีบ้านสองสองหลังเนี่ยนะหลังหนึ่งเขาจะเอาไว้ให้เช่า
ค่ะ
นะคะแล้วเมื่อเขาแก่ตัวไปเขาก็จะไปอยู่หลังที่มันเป็น หลังที่ชั้นเดียว
อ่ะ อือฮึ
พี่ชื่นชมเขานะ
ค่ะ
คือเขาทำเลย
อืม
ตอนนี้พอเขาเริ่มสี่สิบกว่าเนี่ยเขาสะสม asset ก็คือทรัพย์สินมาพอสมควรก็คือแบบเวลาไว้ทำงานแล้วก็จะผ่อนบ้านผ่อนรถ
ค่ะ อือฮึ
เขาขายรถเลยนะ
อ๋อ
ขายรถแล้วก็ไปดาวไปซื้อบ้านเอาไว้ที่นู่นโอเคส้มอาจจะคิดทำธุรกิจ
ค่ะ
ของเขาก็คิดในเชิงธุรกิจเหมือนกัน
อืม
แต่เป็นลักษณะว่าบ้านเนี่ยมันออกมาสองหลังใช่ไหม
ค่ะ
หลังหนึ่งเนี่ยเขาคิดเอาไว้ว่าให้มันสร้างผลกำไร เป็นรายได้เลี้ยงดูตัวเองอะปล่อยเช่าไป
อ๋อค่ะอือฮึๆ ค่ะ
หลังหนึ่งอยู่
ค่ะ
แล้วไอ้ความคิดนะเขาไปขนาดนี้เลยว่าคนที่มาเช่าเนี่ยอยากให้เป็นคนที่เขาแบบเป็นพวกเกี่ยวกับทำอาหารขายหรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับ
อ๋อ
ตัวเองแก่ๆอยู่คนเดียวเขาอยู่คนเดียวเหมือนส้มเงี้ยเขาวางแผนจะอยู่คนเดียวจะได้ให้มาพึ่งกินอาหารจากคนนี้ป่วยไข้ก็ไปโรงพยาบาลดูสิ
อาๆๆค่ะ อ๋อ โอ้โฮลึกซึ้ง
นี่ไงของพี่ก็มีเหมือนกันธุรกิจรองรับอ่ะ
อ้าวเหรอคะแล้วพี่ท็อปทำอะไรอะคะ
น้อง
<laughs>
ทำน้ำลูกตาลสด
น้ำลูกตาลสด
ใช่ ว่างมั้งไหมเดี๋ยวงี้เดี๋ยววันไหนพี่ว่างไปกับพี่พี่จะพาไปดูว่ามันต้นกำเนิดมายังไงที่มาที่ไปยังไง
ค่ะ อ๋อดีจังเลย
อยู่ๆบ้านอยู่กรุงเทพทำไมไปทำน้ำลูกตาลสดมาจากเพชรบุรีอะ
อ๋อเพชรบุรีอุ๊ย
ไปไหมล่ะไม่เป็นไรไปรถพี่ได้ไม่ต้องเสียค่าน้ำมัน
ไปค่ะพี่ท็อปอยากดูอยากรู้
อยากดูใช่ไหม
โอ้ สวัสดีครับ
มาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณท็อปดารณีนุชโชปิตินะครับสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ
ไม่ต้องรอให้เชิญเลยนะครับ แขกของเรานะฮะ
แหมได้ยินปุ๊บไฟดับปุ๊บไฟมาดิฉันมาเลยค่ะ
มาทันทีเลยนะฮะ มาวันนี้ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านการอยู่ในวัยสูงนะฮะ
แหมแทบกระอักเลยดีใจเจอน้องสิงห์น้องสิงห์จับได้แล้วเหรอจ๊ะว่าพี่น่ะอายุเยอะ
เออ
นี่ขนาดว่าพี่ใช้เงินออมบางส่วนนะไปทำไว้ซะต้องเยอะแล้วนะ
แต่ก่อนก็ ผมก็เห็นโปสเตอร์ตามเมืองแบบขุนเจ๊ขุนเดะอะไรนะใช่ไหม
ไม่งั้นเงินเก็บเต็มกว่านี้อีก อ่าใช่ไหมฮะนี่เอามาฝากค่ะเดี๋ยวจะหาว่าพี่ไม่มีน้ำใจ
อ๋อครับผม
อ๋อที่พูดถึงใน วีทีอาร์
ลูกตาลอย่างงี้นะฮะ
น้ำลูกตาล
ในทั้งบ้านพี่ก็เหลืออยู่สองถ้วยก็เอามาฝากสองคนพอดีพอดี
ขายดี
แปลว่าขาย
อะเนาะ
มาก
ดี
ก็เหลือบูดบ้างอะไรบ้างอะค่ะ
ถามก่อนนะครับว่า
ค่ะค่ะค่ะ
พี่ท็อปเนี่ยมองเรื่องบั้นปลายชีวิตไว้ยังไงบ้างครับ
คือหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าพี่เนี่ยเป็นนักแสดงเป็นดารามาตั้งแต่แรกเริ่มเลยแต่ตอนแรกเลยเนี่ยในการเรียนจบมาพี่ก็เป็นมนุษย์เงินเดือนมาก่อน
อืม
อ่า
แต่พี่เนี่ยมีทัศนคติที่ดีต่อการออมเงินนะ
ครับ ครับ
พอเรียนจบมาปุ๊บทำงานได้ก้อนแรกนี่นะโทรเรียกประกันให้มาทำประกันชีวิตนะ
อืม
พอมีลูกนางยิ่งเป็นหนักกว่าเดิม
อ่าครับ
ประกันที่มีอยู่ฉบับเดียว
อาซื้อเพิ่ม
ทำไปถึงสิบเอ็ดฉบับ
อา
อะไรอะไรดลบันดาลใจให้เป็นคนรอบคอบขนาดนี้ครับ
ก็ความที่เงินมันน้อยไงน้องพอเงินมันน้อยมันก็กังวลว่าเฮ้ยต่อไปถ้าเกิดว่าความมั่นคงมันไม่มี
ครับ
อืม
เราจะไปยึดอะไรเราก็คิดแล้วเราเงินเดือนเท่านี้เราต่อไปเนี่ยได้โบนัสปีละเท่านี้เท่านี้แล้วต้องเราไม่ได้ทำงานราชการนะฮะเ
ครับผม อื
อืม
ป็นราชการเป็นทหารเป็นหมออะไรยังมี
มครับ
อาเบิกได้
สวัสดิการไง
ใช่อืม
แล้วได้ข่าวว่าเป็นเพราะว่าต้องดูแลผู้คนมากมายด้วยใช่ไหมฮะ ดูโอ้โหเสียงแหลมเลยอ่ะ list มาครับตัวเองตัวเองหนึ่งละใครอีก
มี
ก็ทั้งครอบครัวก็มีสี่คนใช่ไหม
ครับผม
อะฮะ
คะพ่อแม่ลูกใช่ไหมคะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่แต่ตอนนี้คุณแม่ไปเรียนต่อแล้วเลยไม่ได้ดูแลแกละ
อืมครับผม
แกใช้ทุนส่วนตัวไปเรียนโรงเรียนเขาดีหรือไงไม่รู้ไม่กลับมาเลยค่ะ ก็เลยคุณแม่แล้วก็มีคุณเอ่อเอ่อ
ครับผม
แม่บ้านพี่น้องหรืออะไรต่างๆนานาญาติ
อา
ครับ
พี่น้องต่างๆที่เราจะต้องดูแล
คล้ายๆคุณส้มเลย
ใช่ใช่อุ้ย
อืม
จะดูแลหมดเลย
เห็นส้มแล้วเข้าใจนางมากเลยใช่
คือชีวิตคล้ายๆกันเลย
อา
ค่ะ
อยากถามคุณทวีก่อนฟังสภาพชีวิตคุณท็อปมาเนี่ยครับตอนนี้การบริหารจัดการถือว่าถูกต้องตามเกณฑ์ไหม
เอ่อผมว่าถูกต้องเลยครอบครัวนี้โชคดีมากที่ที่มีคุณท็อปนะครับเพราะว่าคุณท็อปเป็นคนค่อนข้างรอบคอบแล้วก็เป็นคนค่อนข้าง
ครับผม ครับ
ขี้กลัว
ทำไมล่ะครับไม่มีความรู้สึกแบบว่าเห็นบางคนเขาได้เงินมาเอ้ยเอาไปลงทุนนี้ดีกว่าให้มันได้รวยๆกันไปเลย
ถ้าเป็นการลงทุนทำธุรกิจใหญ่โตแล้วเราไม่รู้จักมันเนี่ย
ครับผม
สิ่งหนึ่งก็คือว่าเราไม่ได้มีกำลังมากพอที่ว่าวันหนึ่งธุรกิจนี้มันล้มแล้วเราจะต้องมาเริ่มใหม่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะฉะนั้นพี่จะเป็นคน
อืม อืม
play safe หมดเลยอย่าเก็บเงินไว้ในตะกร้าเดียว
อืม
คือวิธีการกระจายการเก็บเนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบประกันชีวิตนะพี่ไปซื้อกองทุนทำไอ้นู่นไอ้นี่ต่างๆนานา
อืม
แล้วก็บอกว่าคนที่เป็นลักษณะนิสัยอย่างแบบเป็นเป็นเป็นคนทำงานทางด้านศิลปะการแสดงทำอะไรจะเป็นคนแบบใช้เงินด้วยอารมณ์ไง
อา
อืม
ถ้าเรามัวเสียสติไปตามอารมณ์ความอยากเราหมด
อา
ครับผม
มันก็ไม่ไม่มีสวัสดิการ
โอเคนะครับซึ่งช่วงต่อไปนะครับคุณท็อปก็จะพาคุณส้มนะครับไปชมสถานที่เพิ่มรายได้ของเธอก็คือดงลูกตาลที่เราพูดถึงนี้นี่เองนะครับช่วงหน้ารายการ
อืม
The Expert ปรากฏการณ์ปลุกฝันครับ
The Expert ปลุกฝัน